ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DamonView ในคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการเติมเงิน ทรูมันนี่วอเลท ด้วยธนาคารกรุงไทยกันนะครับ โอเคผมจะเข้าไปที่แอปธนาคารกรุงไทย แล้วก็ทำการกดปิดโฆษณาไปก่อนนะ จากนั้นกดไปที่คำว่าเติมเงิน ทำการสแกนหน้าหรือใส่รหัสผ่านนะครับตรงนี้ เราจะเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างครับ จะเจอกับคำว่า True Money Wallet เราก็กดเลือกอันนี้ไปเลยครับ ในหน้านี้นะครับก็ให้ใส่หมายเลขโทรศัพท์10หลักโดยท่านผู้ชมสมัครด้วยเบอร์ไหนเนี่ยก็ทำการกรอกเบอร์นั้นไปเลยนะครับ เป็นเบอร์ที่ใช้สมัครกับ True Money ไว้นะครับ หลังจากกรอกเบอร์เรียบร้อยแล้วนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นจำนวนเงินนะครับขั้นต่ำในการเติมนะครับจะอยู่ที่100บาทนะครับ แล้วก็กรอกขั้นต่ำเลยครับ100ต่ำกว่านี้จะไม่สามารถโอนได้นะเสร็จแล้วกดเสร็จสิ้น แล้วก็กดถัดไป ในหน้าตรงนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเช็คหมายเลขมือถือ10หลักอีกรอบนะครับเพื่อความชัวร์นะเมื่อดูเรียบร้อยแล้วครับกดยืนยันการโอน จากนั้นก็กรอกรหัส6หลักไป ตอนนี้ก็โอนเงินเข้า True Money Wallet เสร็จเป็นที่เรียบร้อยสามารถกดเสร็จสิ้นได้เลย โอเคขออนุญาตปัดแล้วก็เข้าไปที่แอป True Money Wallet ครับ กลับไปที่หน้าหลักครับ เรียบร้อยครับผมตอนนี้นะครับเงินก็ได้ทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนถ้าใครไม่มั่นใจเนี่ยก็กดมาดูตรงคำว่ารายการได้ ซึ่งรายการตรงนี้เนี่ยก็จะมีบอกนะครับว่าวันที่เท่าไหร่โอนมาตอนเวลาไหนนะครับโอนมาจากอะไรของผมก็จะเป็นกรุงไทยนะครับผมเวลา 20:25 นี่ครับผมจำนวน100บาทก็ประมาณนี้ครับไม่มีค่าธรรมเนียมก็หวังว่าในคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางเราด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปสาระหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ